เสร็จแล้วตำสายบัวกุ้งสด ตำสายบัวกุ้ง หอยนางรม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตำสายบัวกุ้งหอย ค่ะ จะทำคลิป ตำสายบัว ค่ะตำสายบัวจะใส่กุ้งสดนะคะ แล้วก็หอยนางรมค่ะ เดี๋ยวจะให้ลูกตำสายบัวให้กินค่ะ มาตำกันนะคะ ก็จะมีกุ้งสด หอยนางรมแล้วก็สายบัวค่ะ ค่ะ ครบเครื่อง ล้างสายบัวนะคะ หลังจากล้างกุ้งแล้วก็มา แกะเปลือกนะคะ ค่ะ ดึงเส้นหลังออกค่ะ ค่ะ ลูก ใส่กระเทียม
ใส่พริก
5 เม็ดก็พอ เผ็ดมากก็แม่กินไม่ได้
ก็ ใส่ผงชูรสนิดหน่อย
ผงชูรสกับน้ำตาลใส่พร้อมกันเลย เพราะว่าเดี๋ยวพริกมันจะกระเด็น มันจะช่วยให้ไม่กระเด็น ใส่ตาเรา ใส่ชูรสใส่น้ำตาล พร้อมไปกับพริกเลยนะคะ เวลาตำพริกน้ำพริกจะได้ไม่กระเด็นเข้าตา
ใส่พริกแห้งหน่อย
อยากใส่ก็ใส่เลย ใส่พริกแห้งผสมเอาสีเหรอ
ใส่พริกแห้งสัก เอาสีสักหน่อย
ใส่พริกแห้งด้วย จะเผ็ดไหมอะ
นิดนึง
แม่กลัวมันเผ็ดไปแม่กินไม่ได้ แม่จะกินได้ไม่เยอะเพราะอยากกินมากอยากกินเยอะๆถ้าเผ็ดมากกินได้ไม่เยอะ
โอเค ใส่มะเขือเทศ
ใส่มะเขือเทศ
อุ๊ย ว่าจะ ตำสายบัวก่อน
ทีหลังก็ได้ตำเครื่องกัน
บุบนิดนึง ใส่สายบัวลงไปค่ะ
สายบัวค่ะ
ปลาร้า ใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้าขาดไม่ได้เลยนะคะ เขย่าหรือยังอะ
เขย่าแล้ว
ปลาร้าเจ้านี้อร่อยมากค่ะ ใส่มะนาว แม่ชอบเปรี้ยวนะ
สองชิ้นก่อน
ใส่เลย ใส่หอยนางรม ใส่หอย
ก็ใส่กุ้ง
ใส่กุ้ง แล้วก็คนค่ะ
จัดจ้า
ตักเอา ตักเอา ตักลงค่ะ เสร็จแล้วตำสายบัวกุ้งสด ตำสายบัวกุ้งหอยนางรม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตำสายบัวกุ้งหอยสดเหรอ
แล้ว
ตำสายบัว หอยนางรมกุ้งสดค่ะ เสร็จแล้ว